สุนัขจิ้งจอกหางด้วน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ออกมาวิ่งเล่นอย่างเพลิดเพลิน แต่ระหว่างนั้นมันได้วิ่งไปติดกับดักสัตว์เขา มันพยายามที่จะดึงหางของมันที่ติดอยู่ในกับดักให้หลุดออก ในที่สุดมันก็ดิ้นหลุดออกจากกับดักนายพรานมาได้ แต่หางมันติดอยู่ที่กับดัก มันไม่สบายใจนัก และรู้สึกอับอาย ที่เห็นว่าหางของมันด้วน มันคิดว่าถ้ากลับไปแบบนี้สุนัขจิ้งจอกตัวอื่นๆ คงหัวเราะเยาะแน่ เมื่อกลับเข้าฝูง มันจึงเที่ยวได้บอกพูดจาหว่านล้อมให้สุนัขจิ้งจอกตัวอื่น ตัดหางทิ้ง จะได้หางด้วนเหมือนกับตน ข้าเพิ่งคิดออกว่าหางที่เป็นพวงยาว นี่มันช่างเกะกะลุ่มล่ามจริงๆ วิ่งก็ช้า ข้าจึงตัดหางทิ้งซะ ทำให้สง่างาม กระฉับกระเฉง และวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย พวกเจ้าก็น่าจะตัดหางทิ้งเหมือนข้านะ เพราะหางนี่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆของมันทั้งหมด ก็ต่างคล้อยตามไปกับวาจาเจ้าเล่ห์นั่น แต่สุนัขจิ้งจอกอาวุโสตัวหนึ่ง ที่คอยเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆ จึงพูดขึ้นว่า พวงหางที่ดูสวยงามของพวกเราเป็นสิ่งที่มีค่า เราควรภาคภูมิใจกับมัน แล้วข้าก็เห็นว่าสุนัขจิ้งจอกหางด้วนไม่เห็นมีอะไรวิเศษตรงไหน เจ้าอย่าพยายามมาหลอกพวกเราให้ยากเลยดีกว่า เพราะมีเจ้าเพียงตัวเดียวที่ไม่มีหาง เจ้าอับอายก็เลยคิดจะให้พวกเราตัดหางทิ้งเหมือนเจ้าใช่ไหมล่ะ ในเวลานั้น สุนัขจิ้งจอกหางด้วนรู้สึกสมเพชตัวเองและอับอายเป็นอย่างมาก ส่วนเพื่อนสุนัขจิ้งจอกตัวอื่นๆ เมื่อได้ฟังก็พากันเมินหน้าหนี ไม่มีตัวใดหลงเชื่อ และคิดอยากคบค้าสมาคมกับสุนัขจิ้งจอกหางด้วนอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมไม่คล้อยตามคำพูดของใครง่ายๆ ขอบคุณครับ